สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่เมย์จะมาสอนทำจี้สร้อยคอ หรือว่าจี้พวงกุญแจอย่างง่ายๆ จากปืนยิงกาวร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ปืนยิงกาวร้อนค่ะ กาวแท่งสีใส แผ่นโฟมยาง อี วี เอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นโฟมที่ใช้ในงานประดิษฐ์ที่ใช้จัดเบาะหรือว่าพวกงานฝีมือต่างๆนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยค่ะ รูปสติกเกอร์ค่ะ เชือกเอาไว้ร้อยทำเป็นสายพวงกุญแจ หรือว่าใครมีสร้อยคอเก่าๆพวงกุญแจเก่าที่มีอยู่แล้ว ก็เอามาใช้ได้นะคะ ประหยัดดีด้วยค่ะ ไม่ต้องซื้อนะ ไม้จิ้มฟันหรือไม้ปลายแหลมเอาไว้เจาะรูค่ะ เพชรปลอมตัวนี้เอาไว้ตกแต่งนะคะ ไม่ได้ซื้อนะ พี่เมย์แกะออกมาจากพวงกุญแจของชำร่วยค่ะ สุดท้ายก็เป็นกรรไกรค่ะ วิธีทำนะคะ ก่อนอื่นให้เสียบปลั๊กปืนยิงกาวก่อนค่ะ ใส่แท่งกาวเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนเสียบนะ เวลาใช้เราต้องหากระดาษมาลองสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลามันร้อนเนี่ยกาวเขาจะไหลออกมา ต่อมานะคะก็แกะรูปสติกเกอร์แปะลงไปบนแผ่นโฟมยางค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ใช้ปืนกาวบีบวาดลงไปตามรูปสติกเกอร์เลยค่ะ เวลาบีบนะให้บีบกาวเลยออกมาจากขอบสติกเกอร์ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่ากาวสติกเกอร์แล้วก็โฟมจะได้ตัดออกมาเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ ใช้เพชรแปะลงไปตอนที่กาวยังร้อนอยู่นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันกดๆลงไปหน่อย จากนั้นเราก็ปล่อยให้กาวแข็งตัวค่ะ ระหว่างรอเนี่ยนะคะ เราก็สามารถไปทำรูปอื่นๆต่อได้นะคะ วันนี้พี่เมย์จะทำทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ พอกาวแข็งและแห้งดีแล้วนะคะ ก็ให้ใช้กรรไกรตัดขอบให้รอบเลยค่ะ ตัดแล้วก็ตกแต่งเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ ตัดออกมาหมดทุกอันแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะเอาไปเจาะรูค่ะ แล้วก็เอาไปร้อยใส่สร้อยหรือพวงกุญแจกันค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้ใช้ไม้จิ้มฟันหรือเป็นไม้ปลายแหลม ไม้ลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เจาะเข้าไปเลย เพราะว่าเนื้อกาวเขาจะนิ่มๆ เจาะง่ายนะคะ เจาะทะลุเข้าไปเลย ต้องการรูใหญ่ก็ใช้ไม้ใหญ่หน่อยค่ะ ต่อมานะคะก็ใช้ห่วงกลมที่ถอดออกมาจากสร้อยเก่า ร้อยเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้ ใช้คีมบีบปิดปลายให้สนิทนะคะ แล้วก็ใช้เชือกร้อยเข้าไป มัดปมนะคะ ผูกปมให้เรียบร้อย อันนี้นะคะก็จะทำเป็นพวงกุญแจนะ ถ้าจะทำเป็นสร้อยคอก็ใช้สายสร้อยอะค่ะ ร้อยเข้าไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆสามารถเอาวิธีทำนี้นะคะ ไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้หลายอย่างเลยนะ จะเอารูปถ่ายตัวเองมาแปะแทนสติกเกอร์ก็ได้นะคะ แปะกาวแล้วก็ติดลงไปบนแผ่นโฟมนะ หรือจะใช้เป็นแม่เหล็กติดด้านหลังทำเป็น magnet ก็ได้ค่ะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ไม่ยากเลยนะ ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้พี่เมย์ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย